สาลิกาดง ตัวเต็งคว้าโรนัลโด้ หลังแยกทางแมนยูไนเต็ด สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ สาม ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวว่าเป็นทีมเต็งที่จะดึงคริสเตียโน่ โรนัลโด้ไปร่วมทีม หลังจากเพิ่งมีแถลงการแยกทางอย่างเป็นทางการกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยมีผลทันทีเมื่อเช้าที่ผ่านมา โดยในสื่อโซเชียลมีเดียต่างออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอนาคตสโมสรต่อไปของโรนัลโด ซึ่งนิวคาสเซิลถูกมองว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุด อย่างไรก็ตาม แม้ว่าแฟนๆของนิวคาสเซิลจะออกมาต่อต้านการย้ายทีมครั้งนี้ของโรนัลโด แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าโรนัลโดอาจย้ายไปฝรั่งเศส เพื่อร่วมทีมกับปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส อีกทั้งการไปร่วมทีมกับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังมีแนวโน้มที่เป็นไปได้เช่นกัน จากรายงานข่าว มีการคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ของสโมสรใหม่ของโรนัลโด ที่ประกอบไปด้วยทีมสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรแรกของเขา นอกจากนี้ยังมีคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีและอาร์เซนอล โดยมีเอซีมิลานและโรม่าจากอิตาลีก็มีโอกาสคว้าตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน